มื้อนี้สีค่ำๆแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งว่า โอ้ ยอดผักขี้เหล็กก็ยังเยอะแยะอยู่คือเก่าเนาะ ถึงว่ามันจะเป็นอาหารชนิดหนึ่งแต่ก็เลือกกินเป็นเวลาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขาดฝนไปโดน ยอดงามงาม บ่มีแมงบงบ่มีหยัง เขาจะเลือกกินผักขี้เหล็กก็ต่อเมื่อฤดูแล้งเนาะพี่น้อง ฤดูนี้ก็น้อยคนนักที่สิกิน แต่ว่าคันอยากอีหลีก็กินได้พี่น้อง มันจะออกอมเปรี้ยว เปรี้ยวมาก บางคนก็ถึงกับท้องบ่เสียแต่ว่าถ่ายแบบว่าระบายออกไปเลยน่ะแบบนั้นเนาะ ละนี่ล่ะก็คนสิบ่อยากกินขี้เหล็กหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันทำให้ท้องอยากแล่นๆจักหน่อยเนาะ นี่ล่ะคือประโยชน์ของเขา แต่ว่าท้องจะโล่งดีคือกันเด้ การกินแกงผักขี้เหล็กก็ได้เนาะ ผลดีกับผลเสียของขี้เหล็กพี่น้อง